ผมบอกแล้วว่าตีนเยอะ
กูว่าบ่นเหี้ยอะไรหลังไอสัตว์ไอหลังพ่อมึงตายบ่นเหี้ยอะไร
ที่ไหนวะ
F2 and follow me. F2 and follow me. Yes, yes, yes.
เย่เย่เย่พ่อมึงเย่เย่
กดแท็บ
Fuck up you
Fuck you, fuck you.
Follow me.
ให้กดอะไรยกมือวะแก
ของด้านซ้าย
ฮะ
F2 ในยกมือนะ
ทำไมกูกดไม่ติดว่าพ่อมึงเป็นอินเดียแดงกันเลยเนี่ยกดไอก็ไม่ได้
พี่ไม่ได้ปรับ
มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
พี่กด
เพี้ยนเหรอ
แล้วไป setting
นี่กูถามจริงเจอทุกแมปเลยคนแบบว่าประสาทไม่ค่อยดีไม่ค่อยเต็มอะไรพวกเนี้ย
ผมกด Ctrl M มันปิดเสียง พี่กดดูของเลยแล้วมันจะมีด้านซ้ายอ่ะพวกเสื้อมัน set skin ได้ไหมพี่เปลี่ยนเสื้อ
กดอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
กด I อ่ะ แล้วกดที่ขวา
แป๊บนึงนะเจ Fuck you. Fuck you, fuck you. เป็นเหี้ยอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยสัตว์ เฮ้ยเหี้ยกูถามจริงที่บ้านพวกมึงไม่มีรถขับดิเฮ้ย
Yellow tag, yellow tag, yellow tag.
เออจะไป go
พี่กด F 11
เฮ้ยโยโย่เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูเว้ย